ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับ จับชุดสองตัวบนล่างเหมือนเดิมนะครับที่ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่นะครับ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่ ห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้านะครับเข้ามาตรงๆนะครับงวดนี้ก็ มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ สถิติ ในสูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วก็ สิบสี่งวดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบห้านะครับ ลองติดตามดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ก็ใช้สามสูตรนะครับ คลิปนี้ใช้สามสูตรรวมกันนะครับรวมกันก็ตัวเลขอาจจะ มีหลายชุดหน่อยนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็เข้ามาเนี่ยนะครับงวดที่แล้วก็เราก็ใช้สูตรหนึ่งก็คือ ได้มาที่เจ็ดกับสองนะครับสูตรสามก็สูตรสองก็คือเจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรสามก็คือหกและห้านะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ ห้า เจ็ดแล้วก็แปด ห้านะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดก่อนโน้นมาก็เข้าบนเข้าล่างเหมือนเดิมนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับแต่ละสูตรนะครับก็มีเข้าไม่หลุดนะครับอย่า คิดอะไรมากนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติก็รู้สึกว่าจะเข้ามาเยอะก็จะเสียเวลามากนะครับก็มาดูเป็นแนวทางนะครับ เราก็ใช้นะครับ นะครับหลักร้อยแล้วก็หน่วยนะครับ ร้อยหน่วยนะครับก็เป็นแปดและสองมาบวกนะครับก็ได้มาที่ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับห้าบวกห้าก็ได้มาที่ศูนย์นะครับ เพิ่มแต้มเป็นหนึ่งและสองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้ศูนย์ลดแต้มมานะครับเป็น เป็นเก้าและแปดนะครับก็สามศูนย์นะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับรวมกันนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับก็หกศูนย์ห้าล่างหนึ่งหกนะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับก็ รู้สึกว่าเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่บนและล่างนะครับสามศูนย์แล้วก็หกสองนะครับสามศูนย์นะครับหกสองนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาที่สามห้านะครับสี่สามห้าห้าสามนะครับ แล้วต่อมานะครับก็เข้ามาที่ แปดสองนะครับแล้วก็หกเจ็ดนะครับเข้ามาที่เจ็ด แปด สอง หก เจ็ดนะครับสูตรนี้ก็ น่าติดตามนะครับเดินดีมากนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งสองนะครับก็เลขออกมาแปด หนึ่ง สองล่างสี่หกนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ ศูนย์สองนะครับ เลขออกมาคือสองศูนย์สองล่างหกหกนะครับก็รู้สึกว่า ตัวล็อกเลขของเราก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ ครับต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่นะครับ เลขที่ออกมานะครับสี่ สี่ หกล่างสี่ สี่นะครับก็เข้ามาที่สี่ สี่แล้วก็ สี่ หกนะครับก็ ยังเดินดีนะครับก็บนก็ล่างนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่ห้า หนึ่งนะครับเลขออกมาเก้า ห้า หนึ่งล่างหก สามนะครับ อันนี้ก็ ตัวเลขที่ออกมาเก้า เก้า ศูนย์ล่างหนึ่ง สี่นะครับก็เข้ามาที่ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับ มาดูงวดนี้ต่อมานะครับ ต่อมาก็เลขที่ออกมาศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับล่างเก้า หนึ่งนะครับก็เข้ามาที่เก้า หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับก็ เข้าบนเข้าล่างนะครับ ครับก็มาดูกันต่อนะครับดูกันต่อก็ หลังจากที่เลขออกมานะครับเก้า เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับผมก็พูดผิดนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ดล่างเก้า หนึ่งนะครับเราใช้นะครับ ศูนย์นะครับบวกเจ็ดนะครับศูนย์บวกเจ็ดเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้านะครับเราได้มาที่เลขสองนะครับสองบวกห้าเราก็ได้มาที่เจ็ด แปดและเก้านะครับเพิ่มแต้มนะครับ ส่วนเจ็ดเราก็ลดลงมานะครับลดมาก็เป็นหกและห้านะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือเจ็ด ห้า เจ็ดล่างแปด ห้านะครับ มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับผมก็ ว่าเหมือนเดิมนะครับตามสูตรของเรานะครับเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเพราะว่าร้อย บวกหน่วยนะครับก็เจ็ดบวกเจ็ดนะครับก็ได้มาสี่นะครับ สี่มาบวกห้าคงที่เราก็ได้มาเก้านะครับเก้าบวกห้าก็ได้มาที่สี่ ห้า หกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้สี่ลดแต้มมานะครับลดแต้มมาก็เป็นสามและสองนะครับ การจัดชุดก็รู้สึกว่า จะมีอยู่หลายชุดหน่อยนะครับก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามสูตรนะครับ ผมได้เขียนสูตรเอาไว้นะครับตามสูตรนะครับแล้วก็นะครับ เก้าบวกศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์เราก็ได้เก้านะครับเก้าบวกห้าเราก็ได้มาที่สี่ สี่บวกห้าเราก็ได้มาเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ลดมานะครับจากแปด ห้า เก้ามาก็ลดเป็นแปดและเจ็ดนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับศูนย์ เก้า เจ็ดล่างเก้า หนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาที่ เจ็ด เก้านะครับแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับตามสูตรของเรานะครับ มาดูงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเราก็ได้มาที่เลขสี่นะครับสี่บวกห้าก็ได้เก้า เก้าบวกห้าเราก็ได้มาที่สี่ ห้า หกนะครับเพิ่มแต้มนะครับ ส่วนสี่เราลดมานะครับลดแต้มลงมาก็เป็นสามและสองนะครับ ตัวเลขที่จับชุดนะครับจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับถ้าจับสามกับสองนะครับสามกับสองก็ได้มาดังนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าจับมาด้านนี้นะครับจับด้านนี้ก็ได้มาด้านนี้นะครับก็ให้ท่านได้เลือกดูว่าจะเอาชุดไหนดีนะครับ อย่างน้อยก็มาหนึ่งชุดนะครับเพราะว่า ยังไม่พลาดนะครับสูตรนี้ก็น่าติดตามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตามสูตรคำนวณของเราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะผิดจะถูกก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ตามสูตรก็เข้ามาดีเดินดีมาตลอดนะครับก็น่าติดตามนะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเข้ามาแนะนำนะครับตามตัวเลขที่เคยเข้ามาก็แนะนำนะครับให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็สูตรหนึ่งบวกสองนะครับอย่างนี้ก็สูตรหนึ่งบวกสามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ